สวัสดีทุกคนวันนี้กิฟจะมาถ่ายดอกมังคุดให้ดูกันนะคะ ทุกคนก่อนที่จะเป็นดอกแบบนั้น อันดับแรกน้องก็จะขึ้นมาแบบนี้ก่อน ที่จริงน้องจะแหลมกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้น้องออกมาได้เยอะแล้วเนาะก่อนที่น้องจะเป็นแบบนั้นเนาะน้องก็จะขึ้นแบบนี้ก่อน เดี๋ยวกิฟจะหาดอกนั้น พอขึ้นแบบนั้นแล้วน้องก็จะมาขึ้นเม็ด ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขึ้นแบบนั้นแล้วก็จะขึ้นเม็ดประมาณนี้เนาะอันนี้แดงๆอันนี้แล้วก็น้องก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่โตขึ้นประมาณนี้เนาะ โตขึ้นแบบโตขึ้นไปเรื่อยๆเสร็จแล้วน้องก็แบบนี้ อันนี้น้องใกล้จะบานแล้วนะคะ ทุกคน นี่มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่เนาะที่จะบาน นะทุกคนนี่ เสร็จแล้วน้องก็จะบานนะคะ ทุกคนอันนี้คือน้องบานแล้วนะ น้องโรยแล้วนี่ ก่อนที่น้องจะบานน้องก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เนาะนี่ดอกนี้กำลังบานนะคะ ทุกคนเพิ่งพ่นยาไปเมื่อวานเลย เนาะดอกที่กำลังจะบาน กิฟจะมาให้ดูว่าในส่วนไหนของลูกของน้องนะทุกคน อันนี้ดอกนี้กำลังจะบานเนาะอันนี้น้องบานอยู่นะคะ ทุกคนคือกลิ่นน้องหอมมากเลย ในส่วนของตรงนี้ของน้องอ่ะจะร่วงนะคะ ทุกคน นี่ในส่วนแบบนี้ จะร่วงนะ ส่วนอันอันเนี้ยอันแดงๆอันนี้ก็คือหมวกของน้องนะทุกคนเนี่ยหมวกหรือว่าหูของน้องที่เวลาติดกับลูก ส่วนตรงนี้ก็ เป็นลูกของน้องนะทุกคนนี่กำลังเล็กๆอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นลูกของน้องเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นต้นนี้ดกมากเลยเนี่ย วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย